สวัสดีครับทุกคนผมเต้นะครับก็ใช่แล้วนะในวันนี้ผมก็มีมาม่าที่เผ็ดที่สุดของมาม่าเกาหลี แล้วก็มาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกนะครับผมก็ใช่แล้วครับในวันนี้นะเราจะเอามาม่า2อันนี้นะฮะมา vs กันดูนะครับดูซิว่าอันไหนจะเผ็ดกว่ากันนะอันนี้ก็เผ็ดที่สุดของมาม่าเผ็ดเกาหลีเลยแต่อันนี้เผ็ดที่สุดในโลกไปดูกัน โอเคครับทุกคนมาขอมานั่งข้างในบ้านแล้วกันนะฮะเพราะว่านั่งข้างนอกแบบแดดมันแรงมากผมไม่ไหวจะเคลียร์นะครับผมแล้วก็ไม่ต้องเสียใจไปครับวันนี้เราไม่ได้มานั่งกินคนเดียวครับเรามากับเจ้าแตงโม <laughs> ที่เป็นกองเชียร์อยู่ข้างหลังกันนะ <laughs> โอเคจัดไปนะก็โอเคเราได้ก็เอาถ้วยขึ้นมาเลยก็ดีนะครับผมนะแล้วจากนั้นก็ทำการแกะเลยนะฮะถึงอันนี้จะเป็นถ้วยให้อยู่แล้วนะครับแต่ผมอยากใส่ถ้วยทุกคนดูนะทำไม ก็อยากใส่ถ้วยทุกคนดูอ่ะ ไอเต้พูดแบบนี้อยากใส่ถ้วยยักษ์เดียวโอ้โหก็ใส่ไปรออะไร ทำไมใส่ไม่ลงวะ ฮะไปบีบขึ้นมาบีบก็จะลงไหมเจ้ามาม่าเผ็ดที่สุดในโลกเอ้ยนี่หมดแล้วนะก็จากนั้นเดี๋ยวเราลวกเส้นก่อนแล้วกันนะก็โอเคมาม่าเผ็ดเกาหลีนะฮะยี่ห้อที่เผ็ดที่สุดของมาม่าเผ็ดเกาหลีนะครับอันนี้เป็นมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกของมาเลเซียใช่ไหมนี่มันเป็นมาม่าเผ็ดเกาหลีนะฮะมาจากคนละประเทศเลยปะโถเอ้ยโอ้เดี๋ยวมันใส่ถ้วยไม่ได้นะฮะผมต้องทำการหักก่อนนะครับผมนะก็โอเคหักให้มันแบบ พอใส่ถ้วยได้แล้วกันนะฮะอ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วด้านในก็จะมีเครื่องปอกเครื่องปรุงนะครับเราก็จะวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะโอเคนะก็ จากนั้นก็ เทเศษลงไปด้วยอ่ะหมดแล้วนะครับเนี่ยโอเคทิ้งไปนะก็จากนั้นก็น้ำร้อนโอเคนะครับจากนั้นผมก็จะทำการเทน้ำร้อนลงไปเลยเนาะโอเคไม่รีรออะไรทั้งสิ้นนะฮะน้ำร้อนเทลงไปโรด น้ำอย่างร้อนอย่างแรงนะฮะเนี่ยครับอันนี้ก็เทลงไปเลยนะแล้วลวกเส้นก่อนนะฮะจัดไปดูซิว่าอันไหนจะเผ็ดกว่ากันโอเคครับทุกคนตอนนี้เราลวกเส้นกันเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละนะฮะก็จากนั้นเดี๋ยวใส่เครื่องปรุงเลยนะครับจัดไปมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกให้เครื่องปรุงเรามาซองเดียวนะแต่มาม่าเผ็ดเกาหลีให้มาเรามาสองซองครับผมนะจัดไปนะก็โอเคทำการแกะเลยแล้วกันเนาะ จะว่าไปนะฮะก็ ฉีกเลยแล้วกันแล้วก็เทลงไปนะฮะค่อยๆเทนะครับพยายามอย่าให้เข้าตานะฮะคงไม่มีใครอยากให้แบบความเผ็ดที่สุดในโลกแบบเข้าตาตัวเองหรอกใช่ไหมครับเนี่ยก็โอเคจัดไปนะแล้วก็มาม่าเผ็ดเกาหลีครับฉีกออกมาโอ้โหเท่าที่ผมเทน้ำมันนะสีมันเหมือนกันเลยนะฮะแล้วก็แบบผมรู้สึกว่าความหนืดอันนี้จะหนืดกว่านะแต่อันนี้แบบมันจะเป็นน้ำมากกว่านะฮะประมาณนั้นเนาะ โอเคฮะจากนั้นก็นี่ครับใส่เครื่องปรุงมันลงไปดูซิว่าไหนจะเผ็ดกว่ากันนะโอ้โหอยากลองจริงนะครับก็จากนั้นก็ทำการคนเลยแล้วกันเนาะจัดไป โอเคคนให้เข้ากันเลยโอเคครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะรออะไรกันแล้วโอ้โหอันนี้เผ็ดที่สุดในโลกอันนี้เผ็ดที่สุดในเกาหลีใช่ไหมอันนี้น่าจะเผ็ดกว่านะไม่รู้เหมือนกันแต่ก็โอเคมาลองดูเดี๋ยวรู้เลยนะฮะคลิปนี้เดี๋ยวรู้เลยนะโอเค one two three อันนี้ความเผ็ดมาทันทีนะฮะแบบกินเข้าไปปุ๊บรู้สึกแสบปากเลยนะครับแต่ว่าอันนี้มาดูกัน คำแรกยังไม่มีอะไรนะแต่คำที่สองเท่านั้นแหละครับ ความเผ็ดมาช้าๆแต่มันมา โอ้โหเผ็ดอันนี้คือแบบความเผ็ดมาช้าๆแต่มันมานะฮะทุกคนโอ้สะอึกสะอึกโอ้ยน้ำไม่ไหวแล้วว้ายโอ้น้ำโอ้โหกินแบบนี้เผ็ดจนสะอึกไงแต่อันนี้แบบเผ็ดไม่สะอึกนะฮะ โอเคต่อไปผมจะลองกินนี้3คำอันนี้3คำนะฮะไปดูกัน ใช้ได้อยู่นะ โหไม่เท่าไหร่เลยว่ะแบบกินอันนี้แบบเผ็ดๆมากๆแล้วมากินอันนี้มันรู้สึกอันนี้ไม่เท่าไหร่นะฮะประมาณนั้นไหมประมาณนั้น เฮ้ยผมรู้สึกแบบกินอันนี้ไม่เผ็ดเลยนะหลังจากกินอันนี้ครับทุกคนแบบประมาณว่าเอ้ยเราไปกินนมข้นหวานนะแล้วคราวนี้เรามากินสิ่งของที่หวานน้อยกว่าเช่นน้ำอัดลมหรืออาจจะเป็นเค้กนะฮะเราก็จะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยหวานเลยนะครับก็คือแบบเรารู้สึกแบบเผ็ดมากกว่าไงแล้วแบบมากินเผ็ดน้อยกว่ามันก็แบบ เหมือนรู้สึกไม่เผ็ดเท่าไหร่ว่ะก็พอรับได้แต่ตอนแรกผมกินนี่ก็แบบผมร้องเลยนะฮะ <laughs> ไม่อยากกินต่อเลยโอ้โหเผ็ดชิบหายบ้าเอ้ยมา โอเค3คำอย่างที่บอกกับคุณผู้ชมเอาไว้นะฮะจะไป2 3โอเคผมรู้แล้วว่าอะไรเผ็ดที่สุดนะฮะไม่ต้องสืบนะฮะคืออันนี้นะครับอันนี้เผ็ดกว่านี้แน่นอนนะฮะโอ้เผ็ดว้ายโอ้น้ำหมดไม่ไหวแล้วไปเอาน้ำเพิ่ม <laughs> แล้วแบบผมเกิดความสงสัยนะครับว่าถ้ากินมันพร้อมกันล่ะจะเป็นยังไงไปดูกันดู นะครับเผ็ดแบบแสบปากนะฮะกับเผ็ดที่แบบไหม้ปากนะครับมารวมกันมันก็จะเป็นแสบคูณไหม้นั่นเอง <laughs> ไปดูกัน เดี๋ยวขอทำไปก่อน3 2 1ไปดูกัน โอเคเวลากินลงไปแล้วนะฮะมันให้ความรู้สึกแบบประมาณว่า มันเผ็ดแบบแสบปากด้วยนะครับแล้วมันเหมือนมีอะไรเผ็ดแบบเหมือนไหม้อยู่ในปากด้วยนะฮะแล้วมันแบบลงไปถึงลำคอเลยนะครับ โอ้ทุกคนดูปากผมดิ ปากผมแดงเลยนะฮะโอ้กินเข้าไปจนปากแดงเลยให้ตายเถอะนะครับแล้วก็โอ้ทุกคนดูผมดิแบบนี้เป็นเหงื่อนะฮะไม่ใช่น้ำนะครับขอบคุณเจ้าน้องแตงโมมากๆเลยนะจ๊ะที่แบบมาทำการแบบเป็นกองเชียร์พี่อยู่ด้านหลังนะจ๊ะ จุ๊บไปหนึ่งทีนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะฮะเวลากินเผ็ดเข้าไปมากๆแล้วนี่นะครับมันรู้สึกแบบเหมือนจะอ้วกนะครับทุกคนแบบเหมือนจะอ้วกออกมาอะไรแบบนี้แต่มันก็ยังไม่อ้วกนะประมาณนั้นแต่มันก็พอทนได้ประมาณนี้นะและถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรกับเจ้าแตงโมนี่ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามให้ผมด้วยนะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ